การบ้านเฮาคือบ่คือหมู่วะ
แม่น
เฮาสิขึ้นไปอยู่บ่ บ่ไปแล้วเนาะ ย้านคุณครูด่าเฮ้ย บอกก็จักบอกจั่งใด บ่คือกัน อุบาทว์
แม่น
เฮาก็ไปปั้นไข่เล่นอยู่ทางนอกก่อนเนาะ เฮาจั่งเข้าไปหาอีแม่เนาะ
เออ ได้ ได้
ไป
ไป
ไปเฮา กกบักม่วงนี่ล่ะเฮา ปั้นไข่ตำกันเล่นถ่ามันค่ำอยู่นี่ล่ะ จั่งใดเฮาก็ได้บ่ไปโรงเรียนแล้ว เอาหม่องใดเฮา หม่องนี้เนาะ
มา มา
มันจั่งลี้จักหน่อย สูอย่าปากเด้อ อีแม่สิฮู้
เออ
ปั้นไข่ เฮาเล่นอยู่นี่ล่ะเฮา ยามค่ำ
อุ้ย แมงวัน
ได้ไป
ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้ว เฮาก็มาตำกันตั๊ว นะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ไผแข็ง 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 อ๋อ ไผแข็งกว่ากันมา มา เฮ็ดทางก่อน เฮ็ดทางก่อน หนึ่ง สอง สาม โอ้ บ่ลาว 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 อย่าปาก อย่าปากแฮง แม่สิได้ยิน นี่ เล่นอยู่นี่ เล่นไข่อยู่นี่ มา มาเฮา หนึ่ง สอง ไข่แตก ยอมแพ้บ่นี่ ยอมแพ้บ่นี่ ยอมแพ้บ่ ให้ปั้นใหม่ ให้ปั้นใหม่เลย
หมาน้อยมันเห่าหยังวะบังหั้น จั่งเสียงคนเปิดประตู โอ้ย ได้มาเนาะ คือบ่เอิ้นใส่มาก็ได้ หมาน้อยมันเปิดประตูบ่เป็น ต้องมีคนมาเด้นี่ มันคือบ่เอิ้นใส่ โอ้ หั่งยาก เฮ็ดนำเฮือนนำซาน โอ้ย นั่นก็ฮก เป็นจั่งใดมันคือจั่งเสียงเปิด ว่าเด็กน้อยมันเลิกเรียนมาบ้านถึงเวลานะ เลิกมันก็ต้องเข้ามาเฮือนแล้ว มันคือบ่เข้ามาในเฮือน โอ้โห เบิ่งกันน่ะ เบิ่งกันน่ะ ผู้ใดมันมาเฮือนมาซานคือหยัง คือจั่งได้ยินเสียงเด็กน้อยสองคน เสียงมันสองคนแว่วๆ เบิ่งกันน่ะ แม่น มันอยู่ไส เสียงเปิดประตู คือบ่เห็นมีผู้ใดเข้ามา แม่มันนี่ สูเป็นหยังสูคือบ่ไปโรงเรียนเด็กน้อยสองตัวนี่ เฮ้ย แฝดกู คือบ่ทันถึงเลิกโรงเรียนอยู่นี่ ป๊าด มาเล่นลูกไข่กันเล่นอยู่นี่
บ่กล้าขึ้นไปนั่นเด้
มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง
การบ้านเฮ็ดมื้อวานมันบ่คือหมู่นั่น
แม่เฮ็ดให้ถืกแล้ว ของเขานั่นล่ะมันบ่ถืก
บ่กล้าส่งครู มันบ่คือของหมู่เลย
โอ้ย เด็กน้อยหมู่นี่แหม ได้บ่ไปโรงเรียนบัดนี้
ครับ
โอ้ย ไปแล้วบัดนี้โรงเรียน อย่ามาหัดขาดโรงเรียน ของเฮานั่นล่ะถืกแล้ว
ครับ ฟ้าวไปโรงเรียน
ไป ไปโรงเรียน
Oh my God.
บ่ไปกูสิตีมันให้มื้อนี้ ไป เย็ดแม่มันนี่ การบ้านพาเฮ็ดถืกแล้ว มันว่าบ่ถืก มึงเด้อ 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 ที่เรียนจบกับใครมึงนี่บอก ไป ไปมันฮอดเด้อโรงเรียนนั่น ไปมันฮอด